เชื้อโรคอ่ะเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลาเลย ปัจจุบันเทคโนโลยีในเรื่องของสีก็ไปไกลมากแล้วค่ะ สี Dulux EasyCare Plus เป็นสีน้ำอะคริลิกเช็ดล้างทำความสะอาดขจัดสิ่งสกปรกทำได้ง่าย และทนทานต่อการขัดการถูปราศจากสารอินทรีย์ระเหยตะกั่วปรอทที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ป้องกันโคโรนาไวรัสและแบคทีเรียได้ 6 ชนิด ตัว Easy Care Plus เป็นเทคโนโลยี Silver Ion ทำหน้าที่ปกป้องผนัง ถ้าเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสมาเกาะผนัง Silver Ion จะทำลายเยื่อหุ้มเซลล์หยุดการเพิ่มจำนวนของเชื้อโรคยับยั้งการเติบโตของเชื้อไวรัสแบคทีเรียจนเชื้อมันตายกำจัดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ 99% ในเวลา 30 นาทีสี Dulux EasyCare Plus มีการผ่านการทดสอบประสิทธิภาพการกำจัดเชื้อ Human Coronavirus NL63 จากสถาบัน IMSL ประเทศอังกฤษแล้วด้วย และมีการรับรองตามมาตรฐานทั้งจากไทย ญี่ปุ่น และก็สหรัฐด้วยค่ะ ใครกังวลเรื่องคราบสกปรกซอสอาหารปากกาไฮไลท์คราบเลอะๆใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำปรับเช็ดออกนี่ง่ายเลยสำหรับ Dulux EasyCare Plus ถือว่าเป็นทางเลือกในการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ๆมากเลย